ค่ะ วันนี้มาทำน้ำพริกปลาร้าตอนกันค่ะ ปลาร้าเราจะใช้ปลาร้าอะไรก็ได้ที่เรามีในบ้านนะคะ การใช้หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะ ปรับได้ตามชอบเลย ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ลดปริมาณได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็เอากระเทียมกับหัวหอมมาตำก่อนค่ะ จากนั้นพอตำละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกสดแล้วก็พริกแห้งลงไปตำค่ะ ตำนะคะ ตำให้พอหยาบหรือว่าพอละเอียดตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลาร้าตอนนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนค่ะ หรือว่าครึ่งช้อนนะคะ เราสามารถชิมรสก่อนแล้วค่อยๆปรุงได้นะคะ ใครจะใส่มะนาวเพิ่ม จะใส่ปรับใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ทานข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็ไข่ต้มอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ